พามาดูบอนสีเป็นลูกไม้บอนสีที่บ้านพี่กุ้งอีกตัวหนึ่งค่ะ พี่กุ้งว่าเขาคล้ายๆพริกกับเกลือนะคะ แต่ ความคิดเห็นส่วนตัวพี่ว่า เขาแจ่มกว่า <laughs> อวยลูกไม้บ้านตัวเองนะคะ คล้ายๆพริกกับเกลือเลยเห็นไหม สะดือแดงแล้วก็จะมี เนี่ยเหมือนตรงเนี้ยแดงพาดมาเหมือนพริกกับเกลือเลย เม็ดก็ออกชมพูแดง เอ้ย ขาวกับแดง นะคะ คล้ายพริกกับเกลือไหม พริกกับเกลือเขาจะก้านออกน้ำตาลกว่านี้เนาะ อันนี้ก็น้ำตาลไม่เข้มมาก เหมือนไหม แต่พี่กุ้งว่า สวย แต่ว่ารู้สึกเม็ดแดงอันนี้ของพี่มันจะพร่ากว่า อ่ะ ไอชี้จะออก อ่ะ ดูมัน อยากออก มา ต่อ อันนี้พี่กุ้งเอามาลงแปลงปลูกหน้าบ้านนะคะ ชี้ สุดยอดอะ ปลูกต้นไม้เสร็จมันรื้อกระถางเลยอะมันคาบกระถางไปกัดเลยอะโกรธมันมากเลย จะเอามันไปปล่อยละ นี่ สวยอะ พี่กุ้งว่าเขาสวย เหมือนไหมคะเพื่อนๆ เหมือนพริกกับเกลือเลยเนาะ โอเค เอาลูกไม้มาให้ชม อันนี้ลูกไม้ได้มาจากสวนบอนสีคุณธีรพัฒน์นะคะ ที่พี่กุ้งพาไปดูอะ บอนสีในสวนยางอะ นี่แหละ ได้จากเขามา ดูดิ สวย แจ่มเลย เนาะ เอาไว้มีจำนวนแล้ว พี่กุ้งเอามาขายดีไหม <laughs> เผื่อมีใครสนใจ ไม่รู้แหละ เราว่าเราสวย ของเราสวยอะ สวยอะ สวยจริงๆ เอามาโชว์เพื่อนๆนะคะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ